นะครับและทุกวันนี้ในสังคมบ้านเราก็มีปัญหาของการพนันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใด เพราะฉะนั้นเราต้องรณรงค์กันนะครับว่าพยายามอย่าไปเข้าสู่การพนันนะครับ เพราะการพนันเป็นสิ่งที่ทำร้ายชีวิตคนในระยะยาวเช่นกัน วันนี้ผมนิทรานต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณเสื้อผ้าจากทาง Esprit สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับรายการเราใหม่ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันพักผ่อน สวัสดีครับ
ถั่วล้างพิษตับมีอยู่จริง แต่เอ๊ะ จะสามารถล้างพิษได้จริง ๆ หรือเปล่า ห้ามพลาดนะคะ
นอกจากสองกรณีนี้แล้วไม่ต้องมา
อาการเข่าล็อกเกิดขึ้นจากอะไร มีวิธีการในการรักษาอย่างไร
ที่มาเข้าเช็คอาการเนี่ย
คนไข้ก็จะมาด้วยเรียกว่านั่งรถเข็นมา
ส่วนหนึ่งคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านสัปดาห์นี้ถามเรื่องอะไร ติดตามได้นะคะ ในรายการหมอสันทันโรค วันอาทิตย์นี้บ่ายสามโมงครึ่งทาง Nation Channel
บ้านคุณมีปัญหา อยากปรึกษาใครสักคน ไม่อยากจะทนกับเรื่องราวราวไม่อยากจะเจอกับวันร้อนร้อน จะรั่วจะซึมจะซื้อจะซ่อมจะต่อเติมอาจารย์สำเริงจะช่วยตอบ อาจารย์สัญชัยจะช่วยไข กับคำถามที่คุณอยากรู้คำตอบ ช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกคำถามเรามีคำตอบ ทุกปัญหาเรามีทางออก ไม่ต้องกลัวช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกปัญหาเรามีทางออก ทุกคำถามเรามีคำตอบให้คุณช่างรู้คู่
ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการช่างรู้คู่บ้านนะครับรายการดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องของการก่อสร้างซ่อมแซมแล้วก็ต่อเติมปรับปรุงบ้านนะครับท่านผู้ชมติดตามรายการช่างรู้คู่บ้านทาง Nation Channel ทุกวันอาทิตย์นะครับบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆวันนี้ผมสัญชัย ขนานทำหน้าที่ดำเนินรายการอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากที่ห่างหายไปบ้างสักระยะหนึ่งนะครับก็ปล่อยให้อาจารย์สำเริงฤทธิ์พริ้งของเราทำหน้าที่ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์นี้อาจารย์ก็ติดภารกิจนะครับแต่ท่านที่ห่างหายไปช่วงนี้นะครับก็คือคุณสุวิชาพรักษานี่ต้องบอกว่าต้องยอมปล่อยให้ห่างหายเพราะว่าต้องไปดูแลหวานใจกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้กลับมาสู่ภาวะปกติแต่วันนี้ นะครับรายการช่างรู้คู่บ้านของเรามีเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกันโดยเฉพาะถ้าเกิดท่านมองผมอยู่ตอนนี้แล้วเห็นไว้ข้างหลังนะครับจะเห็นคำว่า Maxwell นะครับพูดทุกอาทิตย์เลยนะครับกับผลิตภัณฑ์ของ Maxwell ว่าสัญญาณกันขโมยนะครับ พูดแต่คำว่าสัญญาณกันขโมยพูดแต่คำว่าเบอร์โทรพูดแต่ว่าเรื่องของการป้องกันนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลบ้านแต่นะครับไม่มีโอกาสได้คุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือไม่ได้ดูรายละเอียดอย่างอื่นนะครับวันนี้นะครับรายการช่างรู้คู่บ้านเราไหนๆอาจารย์สำเริงไม่มาทั้งทีต้องยึดพื้นที่กันสักนิดนึงนะครับมาพูดคุยกันแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจอว่าเรามีแขกรับเชิญใครบ้างนั้นนะครับ ท่านที่ติดตามมีคำถามมีข้อสงสัยนะครับก็หลายช่องทางในการติดตามหรือว่าพูดคุยกันในรายการเรานะครับโทรศัพท์ก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง ถึง สาม หรือจะฝากคำถามทาง เอส เอ็ม เอส นะครับก็ฝากมาได้ที่ สี่ สอง หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ห้า นะครับ สี่ สอง หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ห้า และอย่าลืมนะครับแหมทุกครั้งที่บอกไปช่วยกันกดไลค์ในรายการเราเยอะๆที่แฟนเพจของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไก่รู้ครับ G O O G A I R U กูไก่รู้แล้วก็ช่องทางใหม่ที่เรามีกันก็คือ Instagram นะครับที่จะติดตามกันได้นะครับที่ G O O G A I R U กูไก่รู้เช่นกันนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรามีอยู่แต่รายการดีๆแบบนี้เราจะมีได้เราต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการใจดีของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น สีนิปปอนเพนนะครับสร้างโลกสวยด้วยสีจากสีนิปปอนเพนนะครับแล้วก็ท่อตราช้างผู้เชี่ยวชาญเรื่องท่อเสือมอต้าปูนก่อปูนฉาบสำเร็จรูปจากเสือมอต้าและก็ปตทแท้งนะครับรวมทั้งแพทเทิร์นคอนกรีตนะครับคอนกรีตพิมพ์ลายคอนกรีตพ่นลายจากแพทเทิร์นคอนกรีตนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้เพราะฉะนั้นไม่ให้เสียเวลาครับช่วงแรกเรามีเรื่องราวที่พูดคุยกันเราไปพบกับแขกรับเชิญของเราดีกว่าครับวันนี้กับคุณธนัทเศรษฐ์วันธนีนะครับผู้จัดการการตลาดบริษัท Maxwell Integration ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ นะครับเราเคยจริงๆเราเคยเจอเจอกันทาง เอ็ม วี ห้า
อ่าใช่ครับ
นะครับที่เป็นรายการสดวันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าหลังจากพูดคุยเสร็จปุ๊บก็จะมี อพาร์ตเมนต์หรือคอนโดที่สนใจสัญญาณกันขโมย
อ่า ครับ
นะครับวันนี้ถ้าเกิดท่านที่ชมอยู่ แล้วอยู่บ้าน
ครับผม
หรูๆหรือจะอยู่บ้านทั่วๆไป
ครับ
ก็สามารถติดตั้งสัญญาณกันขโมยได้
อ่าใช่ครับถูกต้องครับ
แต่จะต้องทำความเข้าใจสัญญาณกันขโมยกันก่อน
อ่าครับผม
เพื่อไม่เสียเวลานะครับแหมเราเคยคุยกันเนี่ยเวลามันเดินไปเร็วเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะทางเนชั่นช่วงครึ่งแรกของวันนี้นะครับเราอาจจะขออนุญาตไม่เปิดสายเราจะได้มีโอกาสคุยกับคุณอาร์มกันนะครับในการพูดคุยก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอดีๆเนี่ยอยากให้พูดถึงคำว่าสัญญาณกันขโมยคืออะไรแล้วทำไมต้อง
<laughs> ครับ ครับ
ติดตั้งสัญญาณกันขโมย
อ่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงว่าในเรื่องของสัญญาณการขโมยนะครับ
ครับ
มันเป็นอุปกรณ์ที่ว่าช่วยเตือนภัย ช่วยระวังภัย ไม่ใช่ว่าลูกค้าติดไปแล้วแล้วขโมยจะไม่เข้าบ้านอ่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ ขโมยไปเข้าบ้านอ่าครับ
ก็คือว่าเวลาติดเพื่อให้เรารู้ตัวเพื่อขับไล่ขโมยในเบื้องต้น
ครับ
เพื่อป้องกันเหตุไม่ให้บานปลาย
ครับ
อันนี้คือ
ครับ
เงื่อนไขของสัญญาณการขโมยนะครับผม
ครับ อันนี้คือที่ไปที่มาของการที่เราจะติดตั้งสัญญาณกันขโมยของ Maxwell คือเป็นการเขาเรียกเป็นการเตือนภัย
ใช่ครับ ครับ
แต่คือไม่ได้ป้องกันเขาเรียกอะไรนะเอ่อโจรเนี่ยเขาทำงานไม่มีวันหยุด
อ่าครับผม
วันที่เราหยุดเขาไม่ทำงาน เข้าไปที่อื่น
ไม่ใช่
แต่วันที่เราทำงานคือวันทำงานหลักของเขา
<chuckles> ครับผม
เพราะว่าเขาจะสามารถมาได้ เพราะฉะนั้นสัญญาณการขโมยเลยเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่จะมาช่วยเรื่องของความปลอดภัย ทีนี้พูดถึงสัญญาณการขโมยเนี่ยส่วนใหญ่เราจะนึกถึงกล้องวงจรปิด
อ่าครับ
เหมือนกันไหม
คืออย่างนี้ครับกล้องวงจรปิดกับสัญญาณการขโมยเนี่ยมันทำงานคนละอย่างกันนะครับ
ครับ ครับ
โดยตัวกล้องกล้องวงจรปิดเนี่ยออกแบบมาเพื่อใช้เฝ้าดูเฝ้าระวังเหตุการณ์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นอพาร์ตเมนต์อาคารหรือสถานที่ที่ต้องการดูภาพอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ ครับ
แต่มันไม่ได้ตอบโจทย์ของในเรื่องของสัญญาณการขโมยเพราะว่ากล้องเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันบันทึกเหตุการณ์ตลอด
ครับ ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
มีการเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานนะครับมันไม่มีการทำให้ไซเรนดังเพื่อขับไล่ขโมยหรือเป็นการแจ้งเตือน
ครับ ครับ
นะครับอันเนี้ยคือหน้าที่ของกล้องวงจรปิด
ครับ
แต่ส่วนของสัญญาณการขโมยเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่โดยที่ว่าป้องกันคนบุกรุกนะครับ
ครับ
โดยอะไรบ้างเช่นไซเรนดังเพื่อแจ้งเตือนไปยังบริเวณข้างเคียงนะครับ
ครับ ครับ
มีระบบแจ้งเหตุไม่ว่าจะผ่าน เอส เอ็ม เอส แอปพลิเคชันหรือว่าการโทรแจ้งเหตุเพื่อไปยังให้ผู้รับผิดชอบรับทราบอันนี้คือของตัวสัญญาณการขโมย
ครับ ครับ ครับอ่าอันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นความแตกต่างระหว่างสัญญาณกันขโมยกับกล้องวงจรปิดนะครับ
ครับผม
แต่แม้เราอธิบายแล้วนะครับ อาจจะยังเข้าใจได้ระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับก็เลยจะมีเป็น วี ที อาร์ ให้ดูนะครับสั้นๆนะครับ แต่ วี ที อาร์ ตรงนี้ผมเชื่อว่า วี ที อาร์ นี้ทำไว้สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วมาอยู่บ้านเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าที่เราอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแปลให้ท่านฟังอีกทีนึง แต่ว่าก่อนที่เราจะคุยรายละเอียดกัน
ครับผม
ว่าใช้งานอย่างไงทำงานยังไงนะครับเราลองไปดู
ครับ
วี ที อาร์ กันสักนิดนึงก่อนนะครับ
ได้ครับผม
ลองไปดู วี ที อาร์ สักนิดนึงนะครับ
With Agility three, be absolutely connected at all times. Agility three is a smart wireless alarm system, including a full range of accessories for homeowners who want to protect their family and property and be in control. But Agility three provides more. Advanced motion detectors with integrated cameras can detect, record, and take pictures of movements inside the home and send them directly to your smartphone. Here's how it works. Agility three is connected to a server called the Risco Cloud. This allows you to connect to your home from anywhere using the app or from your computer. You can view the images of your home or arm or disarm the system. You're in control wherever you are. So if the camera detector senses unusual movement in your home, it will send you a message from the Risco Cloud directly to your smartphone. You can view the images taken directly on your smartphone.
All images are stored on the Risco Cloud server. So if it's a real burglary, it has been recorded. You decide. You're in control. Agility three. Be absolutely connected.
นี่คือรายละเอียดทั้งหมดเบื้องต้นนะครับทั้งหมดเบื้องต้นที่จะเป็นรายละเอียดของสัญญาณการขโมยจากของ Maxwell นะครับ
ครับผม
แต่พูดถึงสัญญาณการขโมยจริงๆก็ต้องบอกว่าในบ้านเรามีเยอะไหม
ก็พอสมควรเลยครับ
เยอะพอสมควรนะครับหลายๆย่อบ้านผมก็ติด
ครับ แล้ว
แต่ติดสัญญาณจริงๆตั้งแต่วันติดจนถึงวันนี้
ครับ เป็นยังไงบ้างอาจารย์
ยังไม่เคยเปิดเลย
<chuckles> ทำไมล่ะครับ <chuckles>
คือคือผมว่าบางครั้งเนี่ยพอเราที่ไม่ได้เปิดเพราะบางทีเหมือนกับเป็นอาจจะเป็นบางส่วนที่ดูเหมือนยุ่งยากหรือเปล่าหรือพอเปิดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยปัญหาของสัญญาณการขโมยคือเวลาเปิดแล้วเนี่ยเวลาที่อะไรผ่านเนี่ยมันมีเสียงดัง
อืม อ๋อ ครับ
มันจะดังไปที่ป้อมยามแล้วก็ดังไปที่โทรศัพท์เรา
ครับ
แต่หลายๆครั้งพอดังเสร็จปั๊บเนี่ยพอไปแล้วเนี่ยมันมันไม่มีอะไรไง
<chuckles> ครับผม
เออผมก็เลยอยากรู้ว่าแล้ววันนี้ความแตกต่างของสัญญาณการขโมยที่เป็นของ Maxwell เนี่ยกับการที่เราติดตั้งสัญญาณการขโมยทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ครับ อ่า อย่างนี้ครับ คือเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอสรุปสั้นๆ
ครับ
ง่ายๆเลยว่า อ่า การขโมยเนี่ยของบริษัทเราเองเนี่ยเราเน้นเรื่องแรกเลย
ครับ
หนึ่ง ป้องกันเรื่องการ false alarm
ครับ
เช่นติดไปแล้วอยู่ๆสัญญาณดังเอง สัญญาณดังไม่มีสาเหตุแม้กระทั่งฝนตกฟ้าร้องสัญญาณดัง
ครับ ครับ ครับ
พวก in detail เนี่ยอาจจะต้องรบกวนสอบถามทางบริษัท เพราะว่าเวลาเรามีจำกัด
อ่าครับ
อ่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการใช้งานครับ ฟังก์ชันการใช้งานเมื่อกี้ผมเห็นอาจารย์บอกว่าใช้งานยุ่งยาก
ครับ อ่าใช่
อ่า
ครับ
ส่วนใหญ่การขโมยเนี่ยการใช้งานถามว่ายุ่งยากไหม มันขึ้นอยู่กับคนนะครับ
ครับ
แต่ถ้าโดยทั่วไป standard ถ้าคนไม่มีความรู้พื้นฐานเลยใช้งานยากไหม
ครับ
ผมถือว่าพอสมควร
ครับ
ระดับหนึ่งเหมือนเราเล่นโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
คือไม่คุ้นไงพอเรารู้สึกเราพอเราไม่คุ้นปั๊บเนี่ยเราเราเลยไม่ใช้เลย
อ่าใช่ ครับ
แล้วบางทีบ้านที่เราติดตั้งไปแต่จริงๆอ่ะความไม่คุ้นนี่เป็นเรื่องรองนะแต่ปัญหาที่ผมเจอคืออยู่ๆมันดังเองอ่ะ
ครับ อ่านั่นคือปัญหาใหญ่
บ่อยมากอืม
ครับผม อันนี้พอตัดปัญหาใหญ่ไปละมันถึงปัญหารอง
ครับ
ปัญหารองคืออะไร
ครับ
ไม่คุ้น
ครับ
ส่วนมากการขโมยทั่วไปเนี่ยจะเปิดระบบก็คือเปิดทั้งหมดทั้งบ้านเปิดบางส่วนแค่นั้น
ครับ ครับ
แต่บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ต้องการแค่ว่าบางส่วนหรือว่าทั้งบ้าน
อืม
เราต้องการแค่ฟังก์ชันเล็กๆของบ้าน
ครับ
ซึ่งบางทีเรานั่งทำงานอยู่ดึกดื่น
ครับ ครับ
เราจะอาจจะเปิด area อื่นทิ้งไว้ โดยยกเว้นห้องทำงานที่เราทำงานอยู่
อ
อ่า อ่า อย่างเงี้ย
๋อคือคือเปิดเฉพาะจุด
ใช่
ไม่จำเป็นต้องเปิดทั้งบ้านแต่ของผมไม่ใช่ไงถ้าเปิดปุ๊บนี่คือทั้งบ้านเลย
ใช่ อ่ะ ซึ่งตัวเมื่อกี้ที่ดูจากวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังง่ายๆ
ครับ ครับ
คือข้อโดดเด่นเลยนะครับ
ครับ
เรื่องแรกเนี่ยมันสามารถแยก device อุปกรณ์ได้
ครับ
สมมุติบ้านอาจารย์เนี่ยติดอุปกรณ์สัก ยี่สิบ ตัว
ครับ
มันจะ list มาหมดเลยนะครับว่า ยี่สิบ ตัวมีอะไรบ้าง
ครับ
ระบุจุดชัดเจน ประตูทางเข้าด้านหน้าฝั่งซ้ายหน้าต่างฝั่งขวา
ครับ ครับ
ห้องครัวห้องนั่งเล่นคือทุกทุกจุดจะบอกรายละเอียดหมด
ครับ ครับ
แล้วข้อสำคัญคือมันจะบอก status ด้วยว่าอุปกรณ์ตอนนี้
อืม
ready หรือ
ครับ
not ready
ครับ
นะครับ คือว่าพร้อมหรือไม่พร้อม
อืม
แล้วก็เราจะเลือกให้มันเปิดหรือปิด
ครับ
มันไม่จำเป็นจะต้องมากรุ๊ปกันแบ่ง partition กัน มันแยกได้หมดอิสระ
อ๋อ คือคือแยกแยกอิสระในการทำงานอิสระกันได้กันเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ อันนี้คือเรื่องแรก
ครับ
ถัดมาที่มันล้ำกว่านั้นคือเรื่องที่สอง
ครับ
คือบางทีสัญญาณการขโมยอย่างเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอยู่ๆมันดังขึ้นมา
อ่าใช่
เราไม่รู้ละว่า
ครับ
มันดังจริงหรือดังเกิดจากอะไรนะครับ
ครับ ใช่
อย่างตัวเมื่อกี้ชื่อรุ่นว่า Agility นะครับตัวนี้เนี่ยเวลามันเกิดเหตุมัน
ครับ
detect ได้ปุ๊บ ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะ
ครับ
snap ภาพหรือ take image
ครับ ครับ
ส่งเข้ามาที่แอปพลิเคชัน
ครับ
ให้เรารู้ว่าไอ้สิ่งที่มันดังเนี่ยมันเกิดจากขโมยจริง หรือว่าคนในบ้านเผลอเลอเข้ามาบ้าน
ครับ อ๋อ คือแสดงว่าพอดังปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งมาที่เราก่อน
ครับ
เพื่อให้เรารู้แล้วก็พร้อมกับ snapshot ภาพมาหาเราครับ
ใช่ถูกครับ
อืม
เนี่ยครับ
อันนี้อันนี้คือความแตกต่างและความเหนือชั้นกว่าของ Maxwell ที่ที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ครับผม
ครับแล้วทีนี้ถามว่าในมุมของเมื่อกี้ถ้าเกิดเราพูดถึงว่าด้วยเวลาเราจำกัดปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่ม
ครับ
เอ่อสามารถที่จะดูหรือจะจะหาข้อมูลจากตรงไหนได้
หาข้อมูลเนี่ยเบื้องต้นเลยนะครับเข้าที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท แม็กเวล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ครับ
เราจะแบ่งฟังก์ชันว่าโอเคลูกค้าเป็นกลุ่มไหน
ครับ ครับ
บ้านอาคารพาณิชย์โรงงานทุกอย่างเราดีไซน์ได้หมดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ข้อสองก็คือถ้าอยากคุยกันแบบเรียลไทม์สดๆเลยติดต่อได้ที่เบอร์
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด ห้าสี่
ครับ
แปด ห้า สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง ตามที่ขึ้นหน้าจอ
ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยครับ
อันนี้ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ครับ
ท่านใดจะดูตอนไหนหรือนึกขึ้นได้ตอนไหน
ตอนนี้โทรได้
โทรได้ตลอดครับ
ปกติเวลาเราขึ้นเบอร์เราบอกอย่าเพิ่งโทรตอนนี้นะ เพราะว่าเป็นเบอร์ที่เราถืออยู่ แต่ตอนนี้คุณอามบอกว่าเบอร์นี้ขึ้นมา
ครับ
ท่านมีข้อสงสัยคือโทรไปที่เบอร์นี้ได้เลย
ครับ ใช่ครับ
ไปถามรายละเอียดที่อยากอยากจะมีข้อมูลนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่าอันนี้อันนี้คือเบอร์โทรที่จะไป ถ้าเกิดเป็น Maxwell นะครับ ก็คือขึ้นอยู่ข้างหลังผมนะครับ M A X W E L L
ใช่ครับ
co th
ใช่ครับผม
อันนั้นคือเข้าไปดูในในเว็บไซต์ได้
ครับ
นะครับอ่ะอันนั้นคือรายละเอียดที่ท่านจะไปดูเพิ่มเติม แต่เอาเป็นว่าด้วยเวลาตรงนี้เนี่ยคุณอามอยากบอกท่านผู้ชมว่าแหมถ้าเกิดติดตามแล้ว
ครับ
แล้วอยากจะติดตั้งหรือทำไมต้องใช้สัญญาณกันขโมยของ Maxwell
ทำไมต้องใช้สัญญาณการขโมยของ Maxwell ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เอาอย่างนี้ละกันสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันคือองค์ประกอบหัวใจหลักของสัญญาณการขโมยก่อนนะครับ
ครับ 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 ครับ
ถ้าชื่อเต็มๆเนี่ยคือสัญญาณการขโมย มันก็บอกตรงตัวอยู่แล้วว่าสัญญาณเพื่อการขโมย
ครับ ครับ ครับ
แต่บางทีคนไทยจะติดปากว่ากันขโมยกันขโมย มันก็เลยทำให้คุ้นเคยว่า
อ๋อ ก็เลยสัญญาณหายไป
ใช่กันขโมยแล้วติดแล้วขโมยเข้ายังไงต่อแต่
อ่า ครับ ครับ
Maxwell เราอ่ะมีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการให้ความรู้นะครับในเรื่องของเทคนิคเอง
อืม ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของอุปกรณ์เองแม้กระทั่งของเรื่องงานติดตั้งนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยสามารถให้ข้อมูลได้หมด
ครับ ครับ
นะครับผม
ครับ ทีนี้พอเราติดตั้งสัญญาณกันขโมยเนี่ยนะครับ ทีนี้การติดตั้งสัญญาณกันขโมยผมก็จะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราคุยกันเนี่ยคือการติดตั้งสัญญาณกันขโมยเนี่ยเป็นการที่ตรวจจับ
ครับ
ให้รู้ว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือมีคนเข้ามาในบ้าน
ครับ
แล้วถ้าเกิดคนที่มาติดตั้งไง คนที่มาติดตั้งเสร็จปุ๊บมาแอบเข้ามาเองได้ไหม
อ่าอันนี้นะครับเดี๋ยวผมเรียนตามตรงว่า
ครับ
ไม่สามารถจะเข้าได้เพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าเวลาเราติดตั้งเสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่ของผมที่ไปติดตั้งเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทพนักงานบริษัททุกท่านนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทุกครั้งที่มีการติดตั้งเราจะแนะนำในเรื่องของการใส่ username password แล้วก็
ครับ
PIN ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ทางลูกค้าเนี่ยสามารถแก้ไขได้เองตลอดเวลานะครับ
ครับ
สามารถกำหนด
ครับ
user ได้ว่าจะให้สมาชิกในบ้านมีกี่ท่านกี่หมายเลขทำได้หมดครับ
ครับ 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 อันนั้นคือในส่วนของการที่เราติดตั้งและความปลอดภัยทีนี้เรากลับมาที่ตัวสัญญาณกันขโมยของ
ครับ
Maxwell นะครับ หรือว่ารุ่น Agility ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
เป็นรุ่นที่ เอ่อ ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตไหม
ก็ถือว่าได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลย
ครับ ทีนี้ความแตกต่างหรือว่าสิ่งที่ เอ่อ แตกต่างจากสัญญาณกันขโมยทั่วๆไปเนี่ย ถ้าเกิดจะเลือกใช้รุ่นนี้เนี่ย เอ่อ เดี๋ยวระหว่างที่เราบรรยายไปเนี่ย เราลองเปิดให้ดูไปด้วยเผื่อว่าคุณอาร์มจะได้อธิบายไปด้วยในส่วนนี้
ครับผม
ครับ
อ่า อย่างนี้ครับ
ครับ
ในตัวของ Agility เนี่ยที่ดีไซน์มาเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยการขโมยจะมีหลายรุ่นมากแต่ปัญหาที่ลูกค้าเจอหนึ่งเรื่องแรกเลยเรื่อง
ครับ
False Alarm อย่างที่อาจารย์เจอ
ครับ
นะครับ ตัวเนี้ยตัดเรื่อง False Alarm ทิ้งออกไปก่อน
ครับ
นะครับ เพราะตัวนี้มันป้องกันได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
อันนั้นในเรื่องเทคนิคเดี๋ยวอาจจะต้องหลังไมค์ละ เพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
นะครับ เรื่องที่สอง บางทีเราเปิดการขโมยเปิดตอนไหน
ครับ
เราไม่อยู่บ้าน
ครับ
เรานอน เราไปต่างประเทศเดินทางอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับ ตัวนี้มันจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ว่าโอเค ไม่มีใครอยู่บ้าน มันสามารถเฝ้าบ้านให้เราได้
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องที่สาม คุณสามารถออนไลน์ระบบตรงนี้ได้ทั่วโลก
ครับ
นะครับ ที่ไหนก็ได้นะครับ
นี่ นี่คือสิ่งหนึ่งที่กำลังจะสื่อบอกว่าออนไลน์ได้ทั่วโลกไหม
ใช่ครับ
ครับ
เพราะทุกอย่างเนี่ยจะถูกยิงไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ออนไลน์มาที่สมาร์ทโฟน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ
ครับ
Android หรืออะไรก็ตามแต่เข้าเว็บเบราว์เซอร์อะไรใช้งานได้หมด
ครับ ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราแค่มีโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟน หรือเป็น Android หรือเป็นแม้แต่คอมพิวเตอร์
ครับ
ก็สามารถที่จะดูบ้านเราในช่วงที่เราไม่ได้อยู่
ใช่ ใช่ครับ
ที่นี่เพราะต่างประเทศเราก็สามารถดูได้
ดูได้ครับ
ครับ อ่ะแล้วการส่งไปแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้ภาพทั้งหมดหรือว่ารู้เป็นลักษณะแบบไหน
คือการที่ส่งมาแบบนี้นะครับ จะส่งเป็น Data ด้วยคือข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่งเป็นภาพก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับลูกค้าครับว่าจะดีไซน์ระบบแบบไหนนะครับ
ครับ
แล้วก็บางท่านที่ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าระบบจะไม่สามารถแจ้งเราได้
ครับ ครับ ครับ
แม้กระทั่งท่านใช้โทรศัพท์ธรรมดาที่ไม่จำเป็นต้องเชื่อมระบบอินเทอร์เน็ต
ครับ
เจ้าระบบตัวนี้ก็สามารถโทรแจ้งเหตุได้
ครับ
นะครับ แต่เพียงแต่อาจจะ control ผ่านแอปพลิเคชันไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ
ครับ อ่า น่า น่าจะเป็นภาพประมาณนี้ไหมเมื่อกี้พอนั่งอันนี้นี่ใช่ไหมถ้าเกิดว่า
อาอาจจะไปเที่ยวชายทะเลอยู่อ่าสัญญาณที่บ้านดังเกิดจากอะไรขึ้นเราก็
อ่า ครับ ครับ
on แอปเข้าไปดู
ครับ
ว่ามันทำอะไรบ้าง
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยจะมาบันทึกเหตุการณ์ย้อนหลังไว้ทั้งหมด
ครับ
ระบุแม้กระทั่งวันที่เวลา user ทั้งหมดครับผม
ครับ ก็คือสิ่งที่ เพราะเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อยากฝากถึง
ครับ
นะครับ เผื่อว่าท่านที่สนใจแล้วก็ท่านที่กำลังดูว่าแหมที่บ้านอยากจะติดตั้งสัญญาณ อ่ะสมมติอย่างงี้ผมสมมติว่าอย่างสมมติบ้านผมเนี่ยผมมีสัญญาณกันขโมยแล้ว
ครับ ครับผม
แต่ว่ามัน มันไม่ไฮเทคแบบนี้นะ
ครับครับ
คือคือมันสัญญาณจริงๆ คือไว้เวลา เวลาที่ ที่เกิดเราเปิดปุ๊บเมื่อไหร่ที่ใครเดินผ่านมันก็จะร้องดังลั่นหมู่บ้านเลยนะ
อ่าครับครับ
แล้วถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนมาติดตั้งของ Maxwell หรือของรุ่น Agility เนี่ย
ครับ
แล้วที่บ้านเดิมอะเขาเดินสายไฟมันซ่อนไว้หมดแล้วอะ
ครับ
แล้วจะไปติดตั้งในส่วนของรุ่นนี้เพิ่มได้ไหม
อ่าติดตั้งได้ครับตัวอ่าตัวระบบของ
ครับ
Agility เนี่ยมันเป็นระบบ wireless
ครับ ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรื้อบ้านเดินสายหรืออะไรนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ลูกค้าชอบยังไงให้เจ้าที่เข้าไปดีไซน์ติดตั้งระบบได้เลยผมรับประกันเรื่องความเสียหายบ้านไม่มีความเสียหายแน่นอน
ครับ ครับ อันนี้ถามเพิ่มอีกนิดนึงว่าพอเราไปติดตั้งเพิ่มเนี่ยสมมุติว่าเรามีของยี่ห้ออื่นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วพอไปตรงนี้เนี่ยเราใช้ร่วมกันไหมหรือว่าเราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดเลย
คืออย่างนี้ครับผมต้องแจ้งให้ฟังก่อนถามว่าใช้ร่วมกันมันพอทำได้ไหมพอทำได้แต่ตอนนี้เนี่ยปัญหาคือว่าบางทีพอลูกค้าใช้ร่วมกันแล้วพอเวลามันเกิดปัญหามันเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเกี่ยงกันเอ๊ะของใครเป็นปัญหาหรือเปล่า
อ๋อโอเคครับ ครับ
ดังนั้นผมแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยผมอยากให้ของผมเนี่ยเข้าไปดูแลทั้งระบบ
ครับ
โดยระบบเก่าที่ท่านมีอยู่เนี่ยเรายินดีที่จะรับ turn
พูดไปเล่นไป
จริงครับ
คือคือรับ turn กลับมาก็คือเป็นส่วนลดให้
ใช่ครับถูกครับ
โอ้โหแหมนี่ไม่ติดก็ไม่ได้แล้วถ้างั้นครับ
ซึ่งอันเนี้ยผมกล้าการันตีเลยว่าผมรับ turn ให้จริง
ครับ ครับ
ทำได้จริง
โอ้โหอันนี้เพิ่งได้ยินนะเพราะว่าปกติเวลาที่เราติดแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็อันนั้นก็ต้องเอาไปไว้ตรงอื่นหรือหรือไปไปใช้อย่างอื่นแต่จริงๆไอ้ที่ใช้ร่วมกันเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าผม
ครับ
confirm อย่างที่ที่คุณอาร์มพูดเพราะว่า
ครับ
ไม่ว่าแต่เรื่องของสัญญาณการขโมยนะ
ครับ
แม้แต่พูดถึงผู้สนับสนุนเราอย่างไรคือสีนิปปอนเพนเนี่ย
ครับ
เวลาที่จะทาสีเนี่ยเขาจะแนะนำว่าสีรองพื้นกับสีทับหน้าเนี่ยต้องเป็นยี่ห้อเดียวกัน
ครับ ครับ ใช่
เพื่อให้เวลาที่การทำงานหรือประสิทธิภาพของมันเนี่ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาใช่ครับ
ถ้าเมื่อไหร่เราต่างยี่ห้อปั๊บเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาอย่างที่คุณอาบอกจริงเอ๊ะตกลงปัญหามันมีที่สีรองพื้นหรือสีทับหน้า
อาถูกถูกครับ อาครับผม
แต่ว่าอันนั้นเขาไม่รับ turn สีรองพื้นกลับแน่นอน
<chuckles> มันทาไปแล้วนะครับอาจารย์ <chuckles> ครับผม
มันทาไปแล้วไงใช่ไหมแล้วพอเป็นปัญหาปุ๊บมันก็แก้ไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นของ Maxwell เนี่ยคือสามารถรับ
ครับ
turn ตรงนี้กลับมาได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมโหอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นความแตกต่างแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถือว่าเขาเรียกอะไรเป็นการลดภาระของเอ่อลูกค้า
ครับผม ใช่เพราะว่า
ที่จะกังวลตรงนี้ครับ
เราจะดูแลลูกค้าเสมือนหนึ่งคนในครอบครัวนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยบางเคสอาจจะถูกผูกมัดมาโดยระบบสัญญาณการขโมยเดิมที่มากับบ้าน
ครับ ครับ ครับ
นะครับบางเคสอาจจะติดไปนานแล้วติดยี่ห้ออะไรไม่รู้แล้วใช้แล้วรู้สึก
ครับ ครับ
ไม่ประทับใจอยากได้อุปกรณ์ที่ใหม่กว่า
ครับ ครับ
เสถียรกว่าหรือมีฟังก์ชันมากกว่า
ครับ ครับ
อะฮะเราก็จะมาช่วย absorb ตรงนี้ให้
ครับโอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้น่าสนใจและทำให้ผมรู้สึกว่าแหมสงสัยต้องลองที่บ้านสักหน่อยนึงแล้วเพราะว่าคือจริงๆอ่ะที่ที่ลองวันนี้มีโอกาสคุยเนี่ยอย่างที่ที่บ้านผมผมก็จะมีห้องที่เราใช้อัดเทปซึ่งเรามีกล้อง
<chuckles> ครับ ครับครับ
ซึ่งนึกอยู่เหมือนกันไงวันดีคืนดีถ้าเกิดแหมพูดไปใครมาหยิบกล้องผมไปสักตัวนี่นะ
เออเดือดเดือดร้อนเลยนะครับ <chuckles>
ผมเดือดร้อนเลยนะเออแต่มันจับมือใครดมไม่ได้ไง
ใช่ครับ
เออมันก็เลยถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดเราติดปุ๊บนี่นะอย่างน้อยๆเนี่ยวันดีคืนดีผมไม่อยู่บ้านหรือว่าผมไม่ได้อัดเนี่ยผมก็ปึ๊กไปดูรอบนึง
อาครับ
อ่ะยังอยู่เหมือนเดิมสบายใจ
ครับ
ไปไหนก็สบายใจมานั่งมานั่งจัดรายการสดก็สบายใจ
ครับผม
ตอนนี้จริงๆมีความกังวลนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาที่เราเราใช้งานบางทีเราจะมีคนเข้าคนออก
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะไม่รู้หรอกว่า มันเป็นยังไง
ครับผม
เอออันนี้ก็เป็นแง่คิดหนึ่งที่ที่น่าสนใจแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ติดตาม
ครับ
แล้วสนใจผลิตภัณฑ์ของ Maxwell หรือรุ่น Agility เนี่ยก็คือสามารถโทรไปได้เบอร์ที่เบอร์ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า สี่แปดห้า สามห้าศูนย์หนึ่งครับผม
ครับก็คือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจออันนี้ไม่ได้เตรียมนะแล้วก็ไม่ได้ถามไว้ล่วงหน้าด้วยแล้วถ้าเกิดแฟนรายการสนใจแล้วโทรไปเนี่ยมีอะไรพิเศษให้กับแฟนรายการเราสักนิดไหม
ครับ ครับ เอางี้ละกันเดี๋ยวเป็นสิบสายแรกนะครับ
ครับ
บอกว่ามาจากรายการนี้นะครับผม
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ขอส่วนลดกับพนักงานได้เลย เดี๋ยวผมมีคูปองแจกให้สำหรับสิบท่านแรก
ครับอันนี้ไม่ได้ถามล่วงหน้าด้วยนะครับไม่ได้ลืมนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าสิบสายแรก
นะครับ โอเค ครับ
นะครับที่โทรไปแล้วก็บอกว่าจากรายการช่างรู้คู่บ้าน
ครับ
นะครับก็จะมีส่วนลดพิเศษเล็กน้อยนะครับเอาเป็นว่าเล็กน้อยเพราะว่าของดีนะครับราคาตามคุณภาพเพราะว่าเรื่องอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เวลาคุยกับผมนะครับอย่าต่อเรื่องราคาเพราะเราคุยกันราคาเมื่อไหร่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับทุกคนลดราคาได้
ครับ
แต่มักจะได้ของที่ที่อาจจะอีกแบบหนึ่ง
งั้นผมผมบอกราคาของคูปองผมให้เลยละกันอ่าผมให้ส่วนลด
ครับ อ่าครับ
สองพัน บาทจากเซ็ตโปรโมชั่นไปแล้วนะครับ
ครับ ครับอ๋อคือมีคูปองให้ สองพัน บาท
แล้วก็ราคาเนี่ยเซ็ตโปรโมชั่นแพ็กเกจที่ติดเป็นโปรโมชั่นเนี่ยอ่าบางบางท่านเห็นว่าฟังก์ชันขนาดนี้อาจจะคิดราคาไปไกลละ
ครับ ครับ ครับ
ผมไม่รู้อาจารย์จะคิดไปไกลถึงขนาดนั้นละ
ไกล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 เหมือนกัน
ผมบอกได้เลยว่าราคาต่อชุดหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ถูกกว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านสักชิ้นหนึ่งอีก
ครับพอพอประมาณได้ไหมหรือคร่าวๆ
ประมาณผมให้อยู่ที่ประมาณสักสามหมื่นกลางๆถึงปลาย
ครับอันนี้คือ สามหมื่น กลางๆถึงปลายๆต่อต่อชุด
ๆใช่ครับ
นะครับแต่ว่าท่านอย่าลืมนะครับว่า สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยดูเหมือนจะสูงหรือต่ำอยู่ที่ว่าถ้าบ้านท่านมีทีวีสักเขาเรียกจอ สี่สิบ นิ้วสักเครื่องนึงเนี่ย
ครับ
ราคาก็สูงมีทีวีมีเครื่องเสียงสัก สองสาม ชุดเนี่ยผมว่าราคาของอุปกรณ์พวกนั้นเนี่ยมากกว่าสัญญาณการขโมยแล้ว
ใช่ แล้วที่สำคัญนะ
ครับ
ทรัพย์สินนะผมไม่ค่อยห่วงหรอก ผมห่วงชีวิตคนในบ้านมากกว่า
ครับ เอออันเนี้ยอันตรายจริงๆจริงๆผมผมห่วงมากกว่าทรัพย์สินนะคือคือผมอะอะไรไม่เป็นไรนะผมห่วงพระ
<laughs> ครับ อ่า
ผมเป็นคนชอบพระไง
<laughs> ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นน่ะพระที่เช่าเช่ามาเนี่ย
โอ้โหหยิบง่ายเลย
คือหยิบไปสักองค์หนึ่งเนี่ยนะองค์องค์นั้นโอ้นะวันนั้นผมไปเช่ามาพระพิฆเนศองค์หนึ่งก็สามหมื่นห้าแล้วอะ
หยิบง่ายเลยอาจารย์
ปุ๊บเดียวไปองค์หนึ่งนะโอ้โหผมอะเศร้าแน่เลย
ครับผม
คือคือผมผมไม่ใช่นักเล่นพระนะครับ
ครับ
แต่เป็นความชอบโดยส่วนบุคคล
ครับผม
แล้วไปที่ไหนนะครับถ้าชอบนะคือเช่าขนาดแบบไปกดเงินแบบหมดเนื้อหมดตัวเพื่อเช่านะอันนั้นคือความชอบส่วนตัวเพราะถ้าหายไปเนี่ยนะครับคือมันหาไม่ได้ไง
ครับ ใช่
คือคือผมอ่ะไม่ได้เช่าพระเก่านะ
ครับ
ผมมาเช่าพระใหม่แต่เช่ามาแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะ
ครับ อ่า
มันจะเก่าเอง
<laughs> ครับผม
แล้วแท้แน่นอนมาจากวัดอ่าเอ็นนี่เราข้ามจากเรื่อง
อ่าครับ
<laughs> ไปได้ยังไงนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของ
ครับผม
สัญญาณกันขโมยนะครับจากจาก Maxwell ที่เราพูดคุยกันนะครับในช่วงแรกนี้นะครับเราพูดคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ติดตามชมยังคุยกันต่อได้นะครับเดี๋ยวในช่วงที่สองเรามาเปิดสายพูดคุยกันนะครับหรือท่านที่สนใจนะครับสิบสายแรกที่โทรไปที่บริษัทก็ได้นะครับที่ศูนย์
ครับ
ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ห้า สาม ห้า ศูนย์ หนึ่งหรือจะโทรมาลงทะเบียนไว้ที่นี้ก็ได้นะครับที่
ครับผม
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง ถึง สาม นะครับท่านลงทะเบียนไว้ได้แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงที่สองสำหรับช่วงนี้นะครับผมกับคุณอาร์มเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาช่วงที่สองกันครับ
คะแนนของคุณมีค่า ร่วมส่งกำลังใจผ่านการโหวตบล็อกที่คุณชื่นชอบ ให้เป็นหนึ่งใน สิบบล็อกสุดท้าย สู่เวที Thailand Blog Award สองพันสิบสาม ร่วมโหวตได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์บล็อกอวอร์ด ดอท คอม จัดโดย X-Teen Blog Gang และ OK Nation สนับสนุนโดย
ไอ ซี ที สพทอ ร่วมกับ Nation Channel เปิดคอร์สพิเศษเตรียมความพร้อมในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ผ่านระบบ e-commerce แก่ผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี อบรมฟรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ที่อาคาร ที ซี ไอ เอฟ Tower ด่วนรับจำนวนจำกัด สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด ห้า หนึ่ง
ข้าวไทย ศักดิ์และสีของคนไทย นอกจากประเทศไทยแล้วคงไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดที่ทรงทำนาเกี่ยวข้าว โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่นับพันโครงการเกิดขึ้นเพื่อความกินดีอยู่ดีของคนไทย
เชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคเงิน ซื้อข้าวหอมมะลิออร์แกนิก เพื่อนำไปมอบให้กับองค์กรสาธารณกุศล
จากที่พวกเราและจิตอาสาได้ไปมอบข้าวให้กับโรงเรียนแล้วก็วัดที่ขาดแคลนนะครับ ก็ทำให้พวกเราได้เห็นรอยยิ้มของคนไทยในวันที่ท้องอิ่มครับ
ร่วมสมทบทุนโครงการด้วยเกล้าด้วยข้าว Life for the King เพื่อสานต่อพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สร้างรอยยิ้มเติมเต็มความสุขให้กับผู้ขาดแคลนด้วยข้าว
คนไทยทุกคนต้องกินข้าวนะครับ แต่ยังมีคนไทยอีกมากมายที่ขาดแคลนไม่มีข้าวตกถึงท้อง
โทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า เก้า หรือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร สนับสนุนโดย
ด้วยพลังกองทัพนักข่าวเนชั่น คุณจะไม่พลาดทุกสถานการณ์ในรอบวัน มั่นใจได้ว่าข่าวด่วนข่าวร้อน ครบทุกประเด็นส่งตรงถึงมือคุณทุกวันกับบริการ เอส เอ็ม เอส Nation ทันข่าว สมัครเลยวันนี้เดือนละ สี่สิบเก้า บาท เอ ไอ เอส True Move และ True Move H กดดอกจัน สี่ สอง สี่ ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 โทรออก พิเศษสำหรับผู้ใช้ ดี แท็ก กดสมัครดอกจัน เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 โทรออก ลุ้น Samsung Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สามพัน กด สาม
Nation Channel เปิดเวทีสร้างโอกาสให้หนุ่มสาวที่อยากเป็นผู้ประกาศข่าวหรือพิธีกร รับยุคดิจิตอลทีวี กับโครงการสานฝันผู้ประกาศรุ่นพิเศษ ถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงของคนข่าวและทีมข่าวมืออาชีพ เข้มข้นด้วยเนื้อหา พร้อมลงสนามปฏิบัติจริง อบ